สวัสดีชาว Gmember ค่ะ เฟรม The star 8ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เฟรมมาถ่ายทำ MV เพลงฉันขอลาค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ที่ได้ทำ MV เพลงแบบที่เป็นเดี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
แค่อยากจะถามเธอหน่อย ว่าสิ่งที่
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็จะ ชิลๆนิดนึงค่ะ เป็นลมพัดเชยๆค่ะ แต่ว่า เนื้อหาในเพลงนี่ดูเดือดมากค่ะ มีแบบตอนเช้าๆจะได้ยินเสียงแป้งแป้งแป้งถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรต้องติดตามชมนะคะ
นั้นควรต้องจบเพราะทุกอย่างนั้นมันไม่มีความหมายอะไรเลยกับเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องการก็อยากจะพอแล้วฉันควรจะไปให้ไกลจากเธอสักทีดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ไหว ขอลาก่อน อยู่ต่อก็ทรมาน จะจากไปนั้นก็คงจะเสียใจ
สวัสดีครับผมบอยปานัทนะครับวันนี้มาเล่นเป็นอะไรนะเป็นพระเอกนะครับ
เป็นพระเอก MV
ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาร่วมงานกับน้องเฟรมเป็นครั้งแรกครับ
ตอนแรกตื่นเต้นมากค่ะ ฉาก love scene เป็นอะไรที่ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ
ใช่แล้วก็มีฉากทะเลาะกันด้วยมีหลายอารมณ์นะครับในเพลงนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูนะครับว่า MV เพลงนี้จะเจ๋งขนาดไหนต้องติดตามดูกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไปแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องการก็อยากจะพอแล้วฉันควรจะไปให้ไกลจากเธอสักทีดีกว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ไหว ขอลาก่อนก็ใครมันจะรัก อย่างนั้นมันไม่มีความหมายอะไรเลยเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องการก็อยากจะพอแล้วฉันควรจะไปให้ไกลจากเธอสักทีดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ไหว ขอลาก่อน อยู่ต่อก็ทรมาน จะจากไปนั้นก็คงจะเสียใจไม่น้อยแต่มันก็ดีกว่า ต้องอยู่กับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเพราะทุกอย่างนั้นมันไม่มีความหมายอะไรเลยกับเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนเธอก็ไม่ ต้องการก็อยากจะพอแล้วฉันควรจะไปให้ไกลจากเธอสักทีดีกว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ไหว
กล้องแล้วค่ะ ก็นะคะ ก็วันนี้นะคะ เพลงฉันขอลาก็ได้ถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วค่ะยังไงก็ติดตามได้นะคะใครอยากเห็นอะไรพิเศษพิเศษใน MV นี้ค่ะรอติดตามชมได้เร็วๆนี้เลยค่ะ
เพื่อเอาไว้ให้ใครคนที่แค่